สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุขุมาลย์ เนียมไกรโสภณนะคะ เลขที่60ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงบทที่5นะคะ ก็คือ เรื่องของ <coughs> การแบ่งส่วนของการตลาดและคือการเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าการแบ่งส่วนการตลาดเนี่ย มันพูดถึงอะไรบ้าง การแบ่งส่วนตลาดนะคะ ก็คือจะมี การแบ่งตลาด ใหญ่ๆนะคะให้เป็นกลุ่มย่อยๆนะคะ พอเราแบ่งแล้วก็แต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยมันก็จะมีความเหมือนคือจับมารวมกันในลักษณะที่เหมือนกัน มีความเหมือนกันหรือคล้ายกันก็คือเหมือนกับ มีอยู่ในระดับเดียวกันนะ ต่อมาก็คือเนี่ยจะได้ทำตลาดอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นพอเราได้กลุ่มแล้วเราก็จะ ตลาดโดยภาพรวมมันก็จะแบ่งเป็น6กลุ่มนะคะแล้วก็ในการแบ่งส่วนของการตลาดเนี่ยก็จะมีการ แบ่ง การหากลุ่มมาแบ่งผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้า แล้วก็การแบ่งที่ดีเนี่ยมี4อันก็คือ1ก็คือวัดจำนวนหรือว่าเรารู้จำนวนแล้วก็แบ่งกลุ่มนั่นเอง แล้วเราก็แบ่งกลุ่ม แล้วก็มีจำนวนมากพอที่จะทำธุรกิจ แล้วก็เข้าถึงได้ แล้วก็เข้าถึงตลาดได้สามารถสื่อสารได้ สามารถส่งมอบให้เขารับรู้ได้ เข้าถึงได้ ขั้นสุดท้ายเนี่ยคือสามารถตอบสนองกิจกรรมได้ ก็คือสามารถ ร่วม คนมาร่วมนะก็คือการแบ่งการตลาดที่ดีก็คือต้องมีทั้งหมด4อย่างนี้คือถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็จะ ออกมาไม่ดีก็คือมันจะล้มเหลวนั่นเอง ต่อมาการแบ่งตลาดธุรกิจ ก็จะแบ่งออกเป็นการแบ่งตลาดผู้บริโภค การแบ่งตลาดผู้บริโภคเนี่ยก็จะแบ่งเป็น4อันก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนบทที่2ก็คืออันนี้จะมีประชากรศาสตร์ ประชากรศาสตร์ก็จะรู้เกี่ยวกับพวกอายุ แบบ จำนวนคนอายุเพศการศึกษาเหมือนเดิม ต่อมาก็คือเป็นภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ในที่นี้ก็คือ พวก ภาค ลุ่ม ดอนอะไรเงี้ยพื้นที่เป็นแบบ ร้อนหนาวจังหวัด คือเราพอถ้าเรารู้ตรงนี้ได้เนี่ย เราก็สามารถอย่างเช่น การขายชุดว่ายน้ำที่ภูเก็ตกับการขายชุดว่ายน้ำแถวแถว ภาคอีสานเนี้ยคือภูเก็ตมันก็ต้องขายดีกว่าใช่ไหมอันนี้เป็นภูมิศาสตร์ จังหวัด ต่อมาก็คือเป็นจิตวิทยา จิตวิทยาก็คือมีบุคลิกนิสัยวิธีการดำเนินชีวิตบุคลิกนิสัย บุคลิกนิสัย ลักษณะการดำเนินชีวิต ต่อมาก็คือเป็นพฤติกรรม พฤติกรรมนะคะก็จะมี เป็นแบ่งย่อยเป็น3อันก็คือที่เขียนไว้ก็คือ1เป็นอัตราการใช้ ใช้มากใช้น้อยใช้บ่อยแค่ไหนประโยชน์ที่ต้องการ ว่าเราเนี่ยอยากได้ คุณสมบัติแบบไหนนั่นเอง ต่อมาเป็นความภักดี ความภักดีก็คือเราเนี่ยใช้เป็นประจำไม่ประจำหรือ ไม่เคยใช้เลยอะไรประมาณนี้ต่อมามันก็แบ่งเกณฑ์ธุรกิจอ่ะก็จะแบ่งเป็น2อัน ก็คือเกณฑ์มหภาคกับเกณฑ์จุลภาค มหภาคก็คือเหมือนเดิมก็คือจะมีภูมิศาสตร์เข้ามา แล้วก็จะมีประเภทของธุรกิจ มีเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ ส่วนเกณฑ์ของจุลภาคเนี่ยก็จะมีความสำคัญของการซื้อ คือมันสำคัญที่จะซื้อหรือมันไม่สำคัญที่จะซื้อ ต่อมาก็คือวิธีการซื้อ ก็คือแบบเป็นประมูลหรือว่าเป็นการซื้อแบบพิเศษ ต่อมาก็เป็นตัวของผู้ตัดสินใจ คือตัวเราเองนั่นเอง ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกตลาดเป้าหมาย อย่างที่หนึ่งคือเราต้องประเมินความน่าสนใจก่อน ประเมินความน่าสนใจในที่นี้ก็จะมี หนึ่งตลาด ตลาดเนี่ยยอมจ่ายในราคา ที่ลดใหญ่หรือว่า แบบราคาสูงอะไรเงี้ย ต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของการแข่งขัน ว่ามัน แข่งขันสูงไหม อันนี้ ยอมจ่าย ราคาสูง ใหญ่เติบโตดี ต่อมาก็จะมีเป็นตัวของกิจการ เช่นต้นทุน มีต้นทุนไหม ต่อมาวิธีการเลือกสามวิธีก็คือตลาดรวม ตลาดรวมนี้ก็คือจะเป็นการเลือกทั้งหมด เหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี้ย แล้วก็ คนเขาก็เลือกมันทุกช่องเลย คืออันนี้แบ่งตลาดแล้ว เป็นสี่ช่องแล้วคนคือเขาก็เลือกทั้งหมด ต่อมาก็คือแบบเลือกหลายส่วนก็คือมีการแบ่ง แล้วก็ เลือกส่วนนี้บ้าง ส่วนนี้บ้าง ส่วนนี้บ้าง แล้วไม่เอาส่วนนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็น A B C ต่อมาก็คือเป็นเลือกเฉพาะส่วน เลือกเฉพาะส่วนก็คือจะเป็น แบบ เอาแค่ส่วนเนี้ย อันนี้ก็เอาแค่ส่วนเนี้ย ก็คืออันเนี้ย แบบเลือกทั้งหมดอ่ะ ก็คือมันจะประหยัดแต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่พึงพอใจ ทั้งหมด คือไม่สามารถพอใจได้ทุกคนอ่ะ ต่อมาเลือกหลายส่วนมันก็ ดีแล้วมันก็จะมีข้อเสียด้วย ส่วนเลือกเฉพาะส่วนอ่ะ มันก็จะเป็น เลือกแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมมีหลายแบบให้เลือก แต่ข้อเสียมันก็คือเสี่ยงเพราะว่าธุรกิจเนี่ยไม่กระจายตลาด ก็คืออยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวนั่นเอง ค่ะก็ จบเรื่องของ การแบ่งส่วนของตลาดและการเลือกตลาดเป้าหมายค่ะ ขอบคุณค่ะ